ทุกท่านที่เคารพครับ ในค่ำคืนอันแสนวิเศษนี้ ขอเชิญทุกท่านร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย พร้อมทั้งน้อมรำลึกถึงคุณของแผ่นดิน และหลักธรรมคำสอนอันประเสริฐในพระพุทธศาสนาที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยมาช้านาน พี่น้องที่รักทุกท่าน คณะหมอลำใจเกินร้อย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาพบกับทุกท่านอีกครั้งในค่ำคืนนี้ ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมา พวกเราได้รับความรักความเมตตา และแรงสนับสนุนจากทุกท่านอย่างล้นหลาม จนทำให้เราสามารถยืนหยัดอยู่บนเวทีแห่งนี้ได้อย่างสง่างาม มิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำทุกท่าน ท่านคือแสงสว่างในชีวิตของพวกเรา เปรียบดั่งดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างในยามรุ่งอรุณ ให้พลังและความหวังแก่พวกเราในทุกย่างก้าว ความรักและกำลังใจของท่านคือพลังที่ทำให้คณะหมอลำใจเกินร้อยได้ก้าวข้ามทุกอุปสรรค จนสามารถครองใจผู้คนทั่วทั้งประเทศ ในปีที่ 9 นี้ พวกเราขอตั้งปณิธานว่าจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดียิ่งขึ้น เพื่อตอบแทนความรักของทุกท่าน เราจะร่วมกันสร้างแสงแรกของวันใหม่ ให้วงการหมอลำของไทย ด้วยการผสมผสานศิลปะดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัย เพื่อสืบสานและต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติไทย พี่น้องที่รักทุกท่าน ขอเชิญท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอันยิ่งใหญ่นี้ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการหมอลำไทยไปด้วยกัน ตลอดทุกงานการแสดงในฤดูกาลนี้ เราสัญญาว่าจะมอบความสุข ความบันเทิง และความประทับใจให้กับทุกท่านอย่างเต็มที่เกินร้อย และบัดนี้ขอเชิญทุกท่านดื่มด่ำไปกับการแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อย ในค่ำคืนแห่งความมหัศจรรย์นี้
ณดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ยังมีโบราณสถานอันเรืองรอง เชื่อว่า เป็นศาสนสถาน บูชาองค์พระศิวะมหาเทพ เทพเจ้าอันสูงส่งที่สุดในศาสนาฮินดู โดยจำลองดุจดั่งทิพย์วิมาน ที่ประทับพระศิวะ บนเทือกเขาไกรลาส ปราสาทเขาพนมรุ้ง เกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก คือปรากฏการณ์ แสงอาทิตย์ผ่านช่องประตู ทั้ง15ประตู และเชื่อกันว่า ผู้ใดได้พบเจอ กับปรากฏการณ์ แสงอาทิตย์ผ่านช่อง15ประตูปราสาท ซึ่งเปรียบดังแสง ที่ชำระล้างสิ่งชั่วร้าย และนำพาความรุ่งโรจน์สู่ชีวิตของผู้ที่พบเจอ โอมนมัสสิวายะ ขอพรบารมี ขององค์พระศิวะมหาเทพ จงดลบันดาลให้มวลมหาประชาท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขสมปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด โอม
น้อมเกล้าวันทา วันทยา เพิ่นวางเสีย ฝูงข้าภาคเพียรเวียนทนงบูชาองค์พระศิวะ เทพมหาผ่องข้าบูชาเป็นอาจิน ฝูงข้าเคารพ ปร นขึ้นทวย หน่วยนาฏอำนวยอรชรมาฟ้อนเต้นจับจีบยอกอนว่ากล้วยแก่นไรรำคะแนนให้เสมอ
ก่อนพนมดุจดวงปทุม คีรินทรว่าฟอนหน่วยนา ถวายเจ้า องค์ศิวะ เอ๋ยดอกปทุม ผู้ทรงฤทธา บารมี ผู้มิ่งสี บวรกาย ชา น ตราบสมัยเอ๋ยบูชา ว่านาบรูปพนมรุงนามเรียกหา ศาสนาสถาน บ ขยมจรี แววเสียงลอยลมวอนพยมบูชา มหาศิวาลัยนพไมกราบกรานเนิ่นนานนาปีอัญชุลีเหนือเสียนที่สาอาคเนพนมรุง
วนเวียนพน้อยบูชาอาศิรนาตกรรมพรำพร้อมบุญญาองค์มหาพระศิวามหาบารมีข้าน้อมอัญชุลี ว่าขอไหว้วอน ปวงพยงจะเรียงส่งเสียง สรรเสริญสำเนียงวอนขอ ใจสิวาเจ้า ผู้แฝงเฝ้าเรียกหา พาราพนมรงคุ้มภัย ปวงข้าประนมวอนใส่ ผ้าไหมแนบฤทัยที่แสนศรัทธา ใจ ตาร้ายนำพา บรรดามวลเจเรียงขยมบูชา ขอจงช่วยรักษา ประชาขอจงสุขสถานร่มเย็น เมื่อจับจีบยายพระกรขึ้นลง จงสมประสงค์บูชาลงให้สมหมายหมอลำใจเกินร้อยทั่วทีมงานทั้งหญิงชาย ตามมาดหมายบูชาวัดน้ำรวง ดวงแก้วแววใสพราวมณีช่างสุดสีบารมีแผ่จำรา ทั่วจุติมันทำไมแม้นรำเรียงราย ขอมาดหมายสมฤทัยใจวจี ขอมาดหมายสมฤทัยใจ วจี
สุดความสีอัญชลีขึ้นเกษา ขอวอนวันทาอันเดชามาชื่นชม การแสดงวันนี้ให้ราบรื่นบรรเลงสม สุขอารมณ์สมหมายทุกใจ มีมาดหมายบูชาพนมรุ้ง ปราสาทตำบลที่นับถือและบูชา ให้เป็นดังแสงทิพยาโลหะเมฆาใสสว่างฟ้าทั่วธาดาภายพื้นคน สมบันดาลดลใจเกิดร้อยน้อมลงบูชา